โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมก็จะมาเล่น สังเวียนไมคราฟ อี พี สองนะครับ ในการต่อสู้ครั้งนี้ คนจริง ปะทะแม่มด ไม่รู้นะว่าผมจะสู้ไหวไหม นักสู้จริงปะทะ ปะทะเอนเดอร์โกเลม นะครับ แต่ไม่รู้จะสู้ไม่รู้จะสู้ไหวไหม แต่ก็ลองครับ เพื่อทุกคนผมจะลอง ผมจะไม่มีวัน เป็นเจ้าเอนเดอร์โกเลมกากกากงี่เง่านี่หรอก ผมต้องเตรียมตัวให้มากเลยคราวนี้ เอนเดอร์โกเลมจึง จึงจะสู้เก่ง ไม่รู้จะสู้กับนักสู้จริงได้ไหมครับ นักสู้จริงปะทะเอนเดอร์โกเลม จะไหวหรือไม่ จะไหวหรือไม่โปรดติดตามครับ ขอแต่คลิปแป๊บนึงนะครับ โอเคครับศึกครั้งนี้มาแล้วครับ นักสู้จริงปะทะเอนเดอร์โกเลม ผมเกือบตายครับ ผมเกือบตายเลยนะครับเนี่ย มันจะชิบหายไปถึงไหนแล้วเนี่ย ถือว่าผมชนะครับ เย้ไอ้กากเอนเดอร์โกเลมไอ้อาไอ้กากไอ้กาก โอเคครับ ต่อไป เอนเดอร์สองกับนักสู้ เอนเดอร์โกเลมสองคนปะทะ ปะทะคนจริงๆครับ นักสู้จริงฆ่าไปแล้วครับหนึ่งตัว นักสู้จริงเก่งมากเลยครับ ถือว่านักสู้จริงชนะ ไอ้นั้นไม่เกี่ยว อีนั้นไม่เกี่ยว ถือว่าศึกครั้งนี้ ผมชนะหมดเลยนะ ที่ผมมุงก็จะเป็นอันนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ